สวัสดีครับ สวัสดีหลังหวยออก หลังลอตเตอรี่ออกนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง หมานหมานกันไหมครับ หมานหมานกันไหม เป็นอย่างไรกันบ้าง ใครมันหมานใครโชคดีก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนผมยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ไม่สมหวังนะครับ ก็ซื้อไว้หนึ่งใบ เอาไว้ลุ้นเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่ก็ยังไม่ถูกก็สู้กันต่อไปนะครับ อย่าท้ออย่าแท้ ในเมื่อกองสลากเขายังไม่ปิด เราก็ยังมีความหวัง ซื้อไว้นะ ซื้อติดไว้ใบสองใบเพื่อลุ้นนะครับ เพื่อลุ้นรางวัลนะ เพื่อได้รางวัลใหญ่จะได้ไม่ต้องลำบากกันนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ก็สู้ๆกันต่อไปนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆครับ อย่าท้ออย่าแท้ ขอให้ทุกคนมีความหวัง งวดหน้ายังมีนะครับ สู้ๆครับทุกคน สู้ๆครับ สู้เว้ย ใช่ไหม สู้เว้ย สู้เว้ย ขอทุกคน สู้ๆครับ สวัสดีครับ